ทักทายสบายดีสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับพ่อตู้นิจคือเก่าเด้อมื้อนี้ สิออกไปสวนฝนก็ตกเพราะฝน เดี๋ยวผ่านตลาดนัดเดี๋ยวเราสิแวะเบิ่งต้นไม้ไปปลูกสักหน่อย ว่ามันมีต้นหยังเป็นตาปลูกแน่ โอ้ฝนก็ตกอยู่บ่เซา จังหวัดบึงกาฬนี่ฝนตกดีอีหลีว่ะ ไปเดี๋ยวเราแวะตลาดนัดกัน
มื้อนี้เรามาแวะตลาดนัด ตลาดนัดกัน มาซื้อบักฮู้ อ่า มีว่าท่านนะท่าน โอ้ย
ตอนนั้นเอาไปให้เจ้ายายว่าบ่เอา
บ่เอาแล้ว เอ้ามาฮู้ยังเลย
ฮะ
มาฮู้ยัง
เนี่ยขอนแก่นค่ะ
จักบาท
สามห้าสามพันร้อย
โอ้ยเบิดเท่านี้บ่เอาให้นะ
จ้า
เลี้ยงไว้แล้ว
เล็งไว้แล้ว
เลี้ยงไว้แล้ว
เล็งไว้แล้วโดนยิงเนี่ยบาทเนี้ย
ลงรถลงรถบ่ทัน ได้ไปแล้วสามต้น ใส่มะฮุ่งบ่มีบ่ โอ้พุ่นเด้ อันนี้เตี้ยนี่เจ้าบ้านเนี่ย
สามห้าครับสามต้นร้อยครับตัวนี้
โอ้ย เตี้ยชุมแพไปเลย
ลูกนั่นแหละค่ะ เราก็ได้พันมามาจะ สองร้อยห้าสิบค่ะ ใช่
อันนี้ อันนี้มันคือไงกันนี่ ใส่ถุงไหมบ่
ตัวไหนครับ
ใส่ถุงไหมบ่นี่
มันมันมาก่อนหมู่เด้ตัวนี้
เอามัน
แม่นครับ มันใกล้สิเป็นแล้วตัวมันเป็นหมา ต้นเดียวยังงามเลย สามต้นร้อยเลยเนาะ
อืม
สามร้อยบาท
เอา
เก้าต้นแล้ว
สี่ แถมบ่นี่
มันลดให้เลยได้ครับ มันลดแล้ว
สามต้นเป็นสิบสอง
เป็นเก้าครับอยู่นี่
บ่ได้อยู่ผลสามต้นละ สามร้อย เอาลองเบิ่งอีก
ครับผม
เอาเรามาหอดสวนละ โอ้ฝนตกดีเหลือเกิน เอามาหอดสวนแล้วไปเลาะเบิ่งกันนะว่ามันเป็นยังไง วันนี้เราก็ได้ ได้อย่างมาแน่ไปเบิ่งก่อน เมื่อนี้เขาได้มาหุ้ง กับอ้อยมาปลูก ลองไหมดิสมที่มันตาย ลองตรงไม้ มันที่เก่งไปได้วะ ตายก็ปลูกไม่ยากอย่างนั้นบ่ เนี่ย กล้วย แซงยอดแล้ว โอ้นี่สวยงาม มะพร้าว ติดแล้ว กล้วยขึ้นนี่เป็นกล้วย หอม หอมปทุม แถวนี้ติดแล้ว สับปะรดเป็นไง สับปะรดก็ติดแล้ว โอ้ย เอาไปปลูกมันแห้งนอดีหลายกว่าวะ แทงยอดแทงหน่อออกเยอะกว่า ได้ผลเยอะกว่า สับปะรดก็ติดแล้ว ตัวนี้ก็ติดแล้ว หลายยอดเลย มะพร้าว ติดอยู่คิดว่าต้องติด อันนี้เป็นกล้วย อินโดยักษ์ โอ้โหลมเหรอ อ่ะเพิ่งมาถึงเหรอ
โอ้ยผมก็มาหอดเปียกเปียอยู่ค่ะนี่ก็น่าจะเอาเน็บไว้ต้นไม้มือนั้น
ฝนตกตั้งแต่สองสามวันแล้วน้ำท่วมเลย
จะได้ไม่ต้องรดเอ่อใช้น้ำธรรมชาติจากฝน
กินข้าวไปก่อนเหรอ
ของเยอะแยะเลย
แวะตลาดนัดเลยดิ
ตลาดนัด
ใช่
มันหลายบาทเติบอยู่ดิ
มีขนมครกด้วย
เฮาบ่มีที่นั่งกัน ไม่มีที่นั่งกัน
เจ้าก็ไปเอาตังค์กับมาตังค์อยู่ไส
เออ
นั่นอยู่หมองเนี่ยอยู่หมองเนี่ยมือนั่น
นี่นี่
ย่างไปเอานั่นน่ะ
โอ้ยไปเอาให้นะไปลูก แล้วซื้อ
เอาแม่ซื้อคือกันตัวนี้
แล้วซื้อข้าวกล่อง
โอ้
บ่มีหมองเศร้า <laughs> บ่มีหมองเถียงบ่มีกันเลย เอาแบบนี้กันเลย แบบชิวๆ ไปดูที่ว่ามันถ่ายไหมโอเค
เป็นจังซั่น เขากล้องกระไดก็เป็นซั่น คือว่าเป็นแต่เขาปีเขาเปีย
ซ้อมไหมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทั้งยองกับคุณอยู่ในหันหลังก่อน
เพิ่มพลังก่อน จิตมือเปล่า ป่วยลงลงผู้เลี้ยงกินแล้ว แล้วมองผลน้ำท่วม
ตัวมิดดีเลย ตายบนระวังอ้อย
เอาไปไหนอ่ะ
ทิม
โยนเหรอ
โยนไปไกลเลย
ตอนนี้น้ำท่วมไม่ตายหรอก
เดี๋ยวมันบ่ได้ปงนี่แล้วสำคัญมันบ่ได้ปงเดียวแต่มันปงแล้วมันยาวแล้วมันก็บ่เป็นหยัง
ย่าเอานั้นมา ช้อนหน่อย
กล้วยน้อยหน่อยโอ้ยคือ ดีเหรอว่าบ่ตายไหม
ปงบ่อันที่เป็นหัวน่ะปงบ่
อืม ตรง ผักกะเพรา
อันนี้กินข้าวนอกบ้านมีแต่แนวแซ่บๆ เพราะว่าเพราะว่าบ่แม่นของเจ้าของ กินของแปลก
กลับไปเลย กลับไปเลยผม ยังไงกินข้าวนอกบ้าน
แซ่บอยู่
ฮะ
อร่อย
เดี๋ยวอีกหน่อยเราค่อยทำ เฮ็ดกระต๊อบหน่อย เฮ็ดกระต๊อบหน่อยจากหลัง โอ้ยฝนตกสองมือสามมือไม่ได้มา เบิ่งแล้วก็ชื่นใจโอ้มะพร้าว ติดดีขนาดเลยมะพร้าว เขียวอุ้มอุ้มเลย ประทับใจอันแถวหุ่นละ
มันเป็นตะตายน้ำบลังข้าว
มะพร้าวลองเบิ่งยามัน เดี๋ยวเขาค่อยคุ้นเอา มะพร้าวมันมักน้ำอยู่แล้วกับอ้อย มะฮุงนี่แหละปลูกให้เพิ่งเผื่อมะฮุง ต้องเมื่อยบ่
พ่อเมื่อยแต่ว่าสิลงไปเฮ็ดแล้วล่ะ
ได้ยักแถวแล้ว
คนสิตกได้สองแถว
เอาขึ้นได้หน่อยเถอะ
ไม่ได้หลายแถวแล้วไม่ใช่เหรอสี่ห้าแถวแล้ว
บ่แล้วของงาผู้เดียวได้สองแถวเนาะ
เว้ยเรื่องของข่อยก็ได้ยังได้สองแถวแล้วนี่ของข่อยเนี่ย
เจอเลยโอ้ยสองแถวก็บ่เต็มเนาะถือกันนั่นนึงเนาะ
หนูก็ได้สองแถว
วันนี้ก็จะคิดว่าจะคิดว่าจะเสร็จบ่มื้อนี่
เสร็จลงสิไปเฮ็ดว่าไปเฮ็ดไปหยังฝนสิตกค่ำก่อน
เอาข่อยสิไปข่อยแล้วแล้วบัดนี้ข่อยก็สิปลูกหุ่งเลยบัดนี้ ปลูกหุ่งข่อยแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปปลูกไอ้ อันนั้นตัดสินใจเลยเป็นได้ก็เป็นให้มันเอเล่นำกันเลย เอาหมกฟักใส่เลยเนาะ หมกฟักหมกแตงโม ทุกอย่างอย่าง
กินจักหน่อย
เอออย่างเลย
ปลูกไว้พอได้กินแต่ของแต่ง บ่ต้องหวังว่าสิได้ขายดอก
บ่ขายแล้วเอาไว้กินนี่แหละทุกอย่างก็เอาไว้กินนี่แหละเหลือกินเขาเอาไปขายบ่ต้องตั้งเป้าไว้หลาย แต่ว่าอ้อยได้ขายแน่นอนอ้อย กับสับปะรด
มันแก้ว แต่มันเป็นเสือมันญี่ปุ่น
ผมมันญี่ปุ่นนั่นบ่ ผสมบ่เนี่ยพันธุ์ผสมบ่
บ่
เออเออ
จากห้างโลตัสเนี่ย
เขามาผสมมันรายการอยู่ บ่มักมันผสมมันล่ะ เออยาวเลยยาวหัวแถวไปเลย คือเอามาหน่อย
ทำอะไรอยู่คะ
ปลูกมะกอ เตี้ยชุมแพ บ่อเตี้ยชุมแพ บ่อต้นเตี้ยเขาบอก จะได้ผลไหม วันที่แล้วไม่ได้โรย กุลดาน เออลืม ไม่ได้ห้อยไม่ได้ ลืม โรยปุ๋ยท่านหน่อย ต้นสุดท้ายแล้ว อีกต้นหนึ่ง ต้นอ้วน ถ่ายยากด้วยด้วย แล้วเกี่ยวพันยังไงครับ
พันเจียว <coughs> พันเจียวพัน ญี่ปุ่นเขาว่าใส่เหลือง พันเจียวพันญี่ปุ่น ทอด นี่ยังก่อนทอดอะไรนะเอาไปทอดอะไรได้นะ
ทอด
เป็นเป็นไฟได้
เฟรนช์ฟรายได้ มันจริงเหรออ่ะ มันคือมันเหรอ
ทำไมเอามาปลูกอะไรอ่ะ
เอาไปทอดกิน เมื่อไหร่มันจะได้เกิดอ่ะ เอาไปทอดเฟรนช์ฟรายกินได้ละมั้ง
ปีหน้าพุ่นแล้วเกี่ยวเขาแล้วพุ่นแล้ว
โอ้
มาเกี่ยวเขาอีกแล้ว
บ่มันอันนี้มันสามเดือนสี่เดือนจะเป็นหัวแล้วค่ะ
มาเกี่ยวเขาอีกแล้วไอ้บ่ได้ผมบ่ได้เกี่ยวเขาเลย
ไม่ได้สแต็กละติ
ปลูกเสร็จแล้วย่าก็เสร็จแล้วเหรอ ทำไมได้
เสร็จแล้วย่าก็มีพริกจะหว่านพริกแล้วก็จะปลูกฟัก
เป็นอันว่าวันนี้เรียบร้อย ปลูกแล้วมันบ่เห่าอ้อย
แล้ว
ฮะ
แล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บของขึ้นยา เก็บหลังคาขึ้นรถ <laughs> คำพอดีคำพอดี
อ้อยทั้งบักฟักเรียบร้อยเลยมื้อนี้
อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ ยังละทั้งอ้อย
อ้อยทั้งบักฟัก
ทั้งทั้งอ้อยทั้งหมักฟักแฟง แถมด้วยยังก็เถอะ มันเขียวน้ำ เรียบร้อยหมดเลย เวลา มือต่อไปเขาก็จะได้ทยอยทยอยหาเนี่ยมาปลูกเรื่อยๆ
นี่อยู่ในนี่ไหม
ฮะ
อยู่ในนี่กันนี้
เอาเมื่อนั้นสักก่อนก็ได้ ต่อไปก็จะได้ทยอยทยอย หาเนี่ยมาปลูกแซม ที่เหลือก็คือสับปะรด เหลือสับปะรดอย่างเดียว กับกล้วย สับปะรดกับกล้วยให้เต็มพื้นที่เลย
เป่าแล้วแต่ที่มาปลูกเอา
เออไม่รีบแล้วทีนี้ ทีนี้ไม่รีบแล้วเพราะว่ามันเสร็จแล้ว อ๋อเหลือมะละกอ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับก่อนเด้อคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พ่อตู้นิจมักเฮ็ดได้เด้อขอบคุณครับที่ติดตามรับชม